ดี เอ็ม ซี ร่วมกับกุ๊กกิ๊กสโลเลโอปฏิบัติการกุ๊กกิ๊ก
หน้าตาก็เฉยเฉยแต่งตัวก็เฉยเฉยแต่ไม่เคยอยู่นิ่งสักที ชอบเข้ามากุ๊กกิ๊กมาทำให้ใจฉันคลิกกุ๊กกิ๊กในหัวใจ ยิ่งคบยิ่งคบยิ่งเข้าใจยิ่งใกล้จะเข้าไปจากความสดใสในใจของเธอคนนี้ ยิ่งคบยิ่งคบยิ่งเข้าใจยิ่งใกล้จะเข้าไปจากความสดใสในใจของเธอคนนี้
ปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กเธอเข้ามาอยู่กิ๊กปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กในหัวใจปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กเธอเข้ามาอยู่กิ๊กปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กในหัวใจปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กเธอเข้ามาอยู่กิ๊กปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กในหัวใจปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กเธอเข้ามาอยู่กิ๊กปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กในหัวใจ
ยิ่งคบยิ่งคบยิ่งเข้าใจยิ่งใกล้จะเข้าไปจากความสดใสในใจของเธอคนนี้ ยิ่งคบยิ่งคบยิ่งเข้าใจยิ่งใกล้จะเข้าไปจากความสดใสในใจของเธอคนนี้
ปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กเธอเข้ามาอยู่กิ๊กปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กในหัวใจปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กเธอเข้ามาอยู่กิ๊กปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กในหัวใจปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กเธอเข้ามาอยู่กิ๊กปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กในหัวใจปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กในหัวใจปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กเธอเข้ามาอยู่กิ๊กปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กในหัวใจ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่รายการปฏิบัติการกุ๊กกิ๊กครับผม
รายการดีๆนะครับที่มีทั้งธรรมะสาระแล้วก็ความบันเทิงครับ
ครับ ใช่ครับแล้วโอ้โหวันนี้สถานที่ของเราแบบนี้พี่ก๊อฟครับ เราต้องสวัสดีเนี่ยให้มันตรงกับแนวนี้หน่อยแนวนี้ก็คือนิวยอร์กนะพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ
นิวยอร์กเราต้องทักทายเฮ้ย yo
เฮ้ยโยสับ
แบบแบบ
แปล ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ครับ ตอนนี้นะครับรายการของเราเนี่ยหลังจากที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการของเรามาเนี่ยมาพูดถึงเรื่องศีลเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นระยะเวลาถึงสามเดือนด้วยกันครับซึ่งเราเนี่ยก็นำธรรมะต่างๆเนี่ยมาอยู่ในรูปแบบของละครเกี่ยวกับศีลทั้งในละครทั้งนิมนต์พระอาจารย์นะครับมาอธิบายแยกแยะ
<laughs> ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มาดูว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยผิดศีลหรือไม่ผิดศีลยังไง ซึ่งถ้าเกิดน้องๆเนี่ยที่ติดตามละครของเราเนี่ยอย่างใกล้ชิดเนี่ยน้องๆเนี่ยก็จะสามารถที่จะรู้ได้ว่านะครับสิ่งต่างๆที่น้องๆทำว่าข้อนี้เนี่ยผิดศีลหรือไม่ผิดศีลศีลขาดหรือไม่ขาดศีลทะลุหรือไม่ทะลุนั่นเองครับ
ปามครับพี่ปามจะมาทำไมครับตรงเนี้ย
อ้าว
กลับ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 
ทำไมครับพี่
จะเข้าไปใกล้ทำไมครับ
พี่บามเขาอยากจะใกล้ชิดกับน้องๆทางบ้านครับอยากจะลดระยะเวลาความห่างของเรานะครับกับท่านผู้ชมนะพี่ก๊อฟ
นี่มันก็ใกล้เกินไปครับพี่ปาล์มโอ้นี่เราถ่ายมาโฟกัสเขาก็หลุดหมด
ไม่หลุดครับเหมือนพี่บามไปนั่งอยู่ในใจน้องๆครับ
ครับมาอย่าพึ่งครับ และนี่ครับเรื่องศีลครับศีลนะครับพี่ก๊อฟจะมาอธิบายความหมายของศีลครับศีลคือแปลว่าปกติครับแล้วศีลห้าก็แปลว่า
ครับ ครับ
สิ่งที่ทำเป็นปกติของมนุษย์ครับ
อืม ครับ
ซึ่งก็คือหนึ่งครับการไม่ฆ่าสัตว์ครับสองการไม่ลักทรัพย์ครับ
ครับ
สามการไม่ประพฤติผิดในกามครับสี่การไม่พูดปดห้า
อืม
การที่เราครับไม่ดื่มน้ำเมาหรือว่าสิ่งเสพติดครับ
อืมครับซึ่งถ้าเกิดน้องๆทางบ้านนะครับหรือว่าทุกๆคนเนี่ยที่อาศัยอยู่ในโลกนี้เนี่ยสามารถรักษาศีลห้าให้เป็นปกติหรือว่ารักษาศีลห้าได้อย่างสมบูรณ์แบบเนี่ยสิ่งต่างๆในหน้าหนังสือพิมพ์มาพี่ครอบเคยอ่านป่ะวันก่อนพี่อ่านหนังสือพิมพ์มาเนี่ย
ครับ
มันจะไม่มีข่าวอย่างนี้เกิดขึ้นเลยนะ
เออถ้าเรารักษาศีลห้าเลย
อย่างเช่น เออเชฟฟาเบกัสย้ายทีมไปเชลซีอย่างเงี้ยหรือว่า
อ่า
เด เค อาร์ จะย้ายเป็นเรอัลมาดริดอย่างเงี้ยจะไม่เกิดขึ้นเลยครับพี่ก๊อฟ
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ
ครับ ครับ
พี่ปาล์มครับพี่ขอว่าพี่ปาล์มอ่านผิดฉบับแล้วแหละ
ครับ อ๋อโอเค
ไม่ใช่ฉบับนั้นครับอีกอีกฉบับอีกฉบับหนึ่ง
เอออันนั้นมันนั้น อันนั้นมันหนังสือกีฬาเออ
ใช่ใช่เปิดเปิดมาก่อนอ่า
เออเปิดอีกฉบับหนึ่งเนี่ย
อ่า
สิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในหน้าหนังสือพิมพ์เลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่า
อ่า พูดไปเลย
นางเอกกอเป็นแฟนกับนางเอกขอ
อ่าอันนี้ก็ไม่ใช่ครับ
อ่ะอันนี้ข่าวบันเทิง
เออบันเทิง
อ๋อโอเค
อีกเล่มหนึ่งอีกเล่มหนึ่ง
จะไม่มีอย่างนี้เกิดขึ้นเลยอ่ะจริงๆนะเออเศรษฐกิจไทยตกต่ำค่า
จริงๆ
จี พี เอ ดีครับ
<laughs> โอ้
อันนั้นข่าวเศรษฐกิจ
อ่ะเดี๋ยวพี่กอฟพูดเองก็ได้
<laughs> โอเคแต่หนังสือพิมพ์แบบไหน
พวกหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งครับพี่ปาล์มที่เกิดเหตุฆาตกรรมครับฉกชิงวิ่งราวปล้นฆ่าจี้ข่มขืนรถชนชนคนตายที่
อ๋อ เออ ใช่ สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยครับ
ถูกต้องครับ
ถ้าเราเนี่ยรักษาศีลห้าได้อย่างเป็นปกติครับ
ใช่ครับพี่ปาล์มครับวันนั้นครับอ่านข่าวครับ
ครับ ครับผม
คนผิดศีลข้อห้าครับ
อืม
ข้อห้าคืออะไรครับ
ข้อห้าคือห้ามดื่มเหล้าครับผม
พอดื่มเหล้าครับขับรถครับ
ครับ
ไปชนคนครับ
โอ้ อ๋อ
การขับรถชนคนตายเนี่ยพี่กอบว่าการขับรถชนคนตายเนี่ยโหยากมากพี่บาม
พี่ก๊อฟมัน
เกิดขึ้นได้ยาก
มันจะเกิดขึ้นได้ยากยังไงครับการขับรถชนคนตายเนี่ยผู้ที่ขับรถโดยประมาทผู้ที่แบบว่าเมาเหล้าแล้วขับรถเนี่ยชนคนตายเนี่ยเป็นประจำอ่ะพี่เราเห็นหน้าหนังสือพิมพ์ทุกวันเลยพี่ก๊อฟ
โหพี่ปาล์มลองคิดดูครับกว่าจะ ขับรถผ่านไปเจอวัดใช่ไหม
เออ
ผ่านผู้ร่วมงานกว่าจะไปถึงโรงกว่าจะไปเจอคนตายเนี่ยโหยากครับ
เออ พี่ก๊อฟครับ
ทำไมครับ
คือที่พี่ก๊อฟพูดถึงเนี่ยก็คือเราขับรถไปชนคนที่ตายแล้วใช่ไหม
ถูกอ้าวพี่กอฟพูดผิดตรงไหนขับรถชนคนตาย
แต่ในความเข้าใจของทุกคนเนี่ยคือเราขับรถไปชนคนที่ยังไม่ตายให้ถึงแก่ความตายนั่นแหละขับรถชนคนตายเสียเวลาทิมจะประกาศดีนะมีสายซีรีส์อยู่
<laughs> นี่คิดคิด
คิดได้ทำไม
คิด
คิดได้ทำไม
แต่ทำ
ไม่สำเร็จ
แต่ไม่สำเร็จ
เป็นอะไรไง
ศีลทะลุโอ้โห
อ๋อตายแล้ว
พี่ศีลครับพี่ศีล
โอ้โห
โอ้
ชีวิตมันยากครับน้อง
นี่แค่หลักแค่นี้ครับน้องๆก็สามารถที่จะปกป้องตัวเองครับ
ๆอืม อืมเพราะฉะนั้นต้องดูรายการของเรานะครับ อยากกระพริบตาเลยครับพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวจิ้มตาบอดเลย
อ่ะคิดนี่นี่ก็ผิดศีลทะลุเหมือนกัน
แบบนี้โดนหมดเลย
เออครับ
คืออย่างนี้ครับพี่ปาล์มน้องๆครับศีลห้าที่เรารักษากันเป็นปกติอยู่ทุกวันเนี่ยครับเป็นความดีพื้นฐานแรกครับแต่ไม่ใช่จะหยุดแค่การรักษาศีลห้าครับเพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านทรงตรัสไว้เลยครับว่า ให้เรานะครับละชั่วทำความดีทำจิตใจให้ผ่องใสครับและการรักษาศีลห้าเนี่ยยังอยู่ในข้อแรกครับก็คือการละชั่วนั่นเองครับ
และเรานะครับยังต้องหมั่นสั่งสมทำความดีเรื่อยไปนะครับช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เข้าวัดปฏิบัติธรรมและที่สำคัญต้องหมั่น ฝึกฝนการนั่งสมาธิเจริญภาวนาด้วยนะครับเพราะว่าการที่คนเราเนี่ยรักษาศีลห้าแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรรับรองว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนดีนะครับยกตัวอย่างเช่นบางคนนี่ขี้เกียจขี้งกเกียจค้านนะครับคนเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำผิดศีลข้อไหนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นเป็นคนดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องลดละเลิกนิสัยเหล่านั้นนะครับและวันนี้ละครของเรานะครับก็มาพูดถึงศีลข้อที่สองนั่นก็คือการลักขโมยครับพี่ก๊อฟ
ละครของเราวันนี้ครับจะเป็นอีกมิติหนึ่งของละครทั่วๆไปครับพี่ปาล์มเพราะว่า
ครับ โอ้ มันจับดีเหรอ
เพราะว่าเราเนี่ยมีการ ซับซ้อนมากครับซ่อนเงื่อนเพื่อนหักหลังแฟนอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากครับซึ่งอธิบายเนี่ยเป็นการลักขโมยที่ต้องใช้
ครับ
หลายมาตราวิเคราะห์
โอ้โห
ซึ่งถ้าเกิดน้องๆเนี่ยไม่อยู่
เผลอลุกเผลอลุกเข้าไปห้องน้ำงงเลยเรื่องจะงงเลยเพราะตอนเริ่มต้นกับตอนจบเนี่ยมันหักมุมมาก
โอ้โหคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยครับ ถูกต้อง ใช่ครับแล้วพิธีกรก็พูดไม่รู้เรื่อง
ครับพี่บ่าวมาครับเราไปชมละครกันก่อน
<laughs> ไปชมกันเลยครับ
แล้วค่อยกลับมาหากันใหม่ครับ
ว่ามันเยอะมากเลย
เออใช่
พี่มีนกระเป๋าตังค์ จะทำอะไรอ่ะ
เอ้าก็กระเป๋าตังค์มันวางลงพื้นก็ต้องเก็บกระเป๋าสิ
จะดีเหรอ เจ้าของเขาอาจจะหาอยู่ก็ได้นะ
รีบเก็บสิไม่มีใครรู้หรอก เธอเป็นคนเจอ เธอเป็นเจ้าของ อย่าทำนะ แม่สอนว่าอย่าเอาของของคนอื่นมาเป็นของเราเองมันไม่ดี มันตกแบบนี้เจ้าของเขาคงไม่สนใจหรอก ถ้าเก็บไปเจ้าของเขาคงจะเสียใจนะ
หนูว่าเอาไปให้พี่เขาประกาศดีกว่านะ
อืมก็ได้นะ แต่ดูก่อนว่ามันมีนามบัตรของเจ้าของเขาอยู่หรือเปล่า
โห เงินเยอะขนาดนี้กินขนมได้เป็นเดือนเดือนเลย เธอเพิ่งห้ามพี่ แล้วตอนนี้เธอจะเอาเองอีกเหรอ กินขนมได้เยอะแยะ และยังจะซื้อชุดสวยๆ แล้วก็ของเล่นได้เยอะด้วยนะ ถ้าอยากได้ก็ไปขอพ่อแม่สิ ถ้าพ่อแม่รู้ว่าเธอขโมยกระเป๋า เขาต้องเสียใจแน่เลย
เม เม ตกลงเจอปะนามบัตรของเจ้าของเขาอะ เม
เออ เออ
เจอปะ
ไม่เจอค่ะ
งั้นเดี๋ยวเอาไปให้พี่ที่ออฟฟิศเขาประกาศแล้วกัน ไปกลับกัน
โอ้ปวดหัวมากเลย
อ้าว เมลีมินนี่ไม่กลับบ้านเหรอ
คือเราเจอกระเป๋าตกบนพื้นนะคะ
ก็เลยจะเอาให้พี่ที่ออฟฟิศเขาไปประกาศ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปามาจะเดินไปที่ออฟฟิศพอดีเลยแล้วเดี๋ยวพี่ปาไปบอกพี่เขาให้โอเคไหม
อืม
โอเคค่ะ
เออโอเค
ไปแล้ว บ๊ายบาย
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 เฮ้ยก๊อฟไม่ทำอะไรอ่ะ
อ๋อนี่เดี๋ยวเราจะเอากระเป๋าเนี่ยไปคืนตำรวจให้เองนายไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะเดี๋ยวเราเอาไปคืนให้เอง
อืมเอ้ยไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทางนู้นอยู่พอดีเลยนายไม่ต้องลำบากหรอกก๊อฟ
เฮ้ย นายบอกว่าจะกลับห้องไม่ใช่หรอไปหาแฟนไงเออนายไปได้เลยเดี๋ยวเราเนี่ยคืนตำรวจให้เองไม่ต้องห่วงอยู่ครบ
อืมแต่ว่า ก๊อฟนายลืมอะไรไปหรือเปล่าตะเกียน้องสองคนเนี่ยที่เพิ่งไปตะเกียเราเนี่ยเป็นคนบอกว่าเราเนี่ยจะไปคืนกระเป๋าเนี่ยด้วยตัวของเราเองเออถ้าเกิดเรา
เราก็ไป
ไม่ไปถือว่าโกหกน้องเขานะ
นายก็โกหกประจำอยู่แล้วแหมอีกครั้งสองครั้งเป็นไรแล้วแฟนนายรออยู่นายจะให้แฟนรอเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรไอ้ก๊อฟนายอย่าลืมสิเราเนี่ยเป็นลูกผู้ชายพูดคำไหนคำนั้นเดี๋ยวเราจัดการเอง
เราอะคบกันมาตั้งกี่ปีนายต้องไว้ใจเรา
เฮ้ย
รู้ป่ะนายกลับบ้านได้
ก๊อฟเรื่องนี้นะนายไม่ต้องเหนื่อยหรอก
เราไม่มี เฮ้ยแกจะเอาเงินไปคนเดียวเหรอไม่
อ่ะ
ไม่แบ่งเหรอไม่แบ่งเหรอ
ฮะแล้วทำไมแกจะเอาเงินไปกินเหล้าคนเดียวใช่ไหม
แกเอาเงินไปเล่นพนันบอลใช่ไหมจ่ายติดหนี้เขาไม่
เฮ้ยใช่แล้วทำไมเฮ้ยใช่แล้วทำไมใช่แล้วทำไม
โอ้ย
เฮ้ย อย่าเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้สองคน ทำอะไรกันเนี่ย แย่งอะไรกันนักกันหนานะฮะ โอ้โหคุณคุณรู้ไหมตามมาตราสามเก้าหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ายังไง คนที่ทำร้ายผู้อื่นเนี่ย ไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจเนี่ย ต้องระวังโทษจำคุกกี่เดือน รู้ไหม เดือนหนึ่งโทษปรับอีกเท่าไหร่ พันหนึ่งหรือทั้งจำทั้งปรับ หรือจะอ้างตามมาตราสามเก้าเจ็ด ผู้ใด กระทำการในสถานที่ใดๆ หรือต่อหน้าธารกำนัน ให้ผู้อื่นอับอายเดือดร้อนเนี่ย ถูกปรับอีกเท่าไหร่ จำคุก จำคุกนะฮะ โดนปรับอีกพันหนึ่งนะหรือถ้าเป็นเหตุทะเลาะวิวาทเนี่ย คือสองคนเนี่ย พร้อมที่จะมาต่อสู้กันเนี่ย โดนปรับหนึ่งพันนะ แต่ถ้าเป็นเหตุทำร้ายร่างกายเนี่ย คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่ง จนเห็นว่าเป็นรอยบาดแผลขึ้นมาเนี่ยหรือมีพยานรู้เห็นเนี่ย โทษก็ตามสภาพที่เกิดแต่อัตราโทษเนี่ยจะสูงขึ้นจำทั้งปรับอีก
เออ เออคือจริงๆแล้วสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันครับ
ใช่ครับแค่ เคลียร์ปัญหากันนิดหน่อยครับ
บางทีอาจจะเข้าใจผิดกันนิดเดียว ครับ
จริงๆแล้วเรารักกันครับ
ใช่
นี่ตำรวจไม่ไม่โกรธกันเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วนั่นอะไร
กระเป๋า
เราเอากระเป๋าตังค์จะไปคืนเจ้าหน้าที่ตำรวจเหรอครับมีเขาลืมเอาไว้
แล้วทำไมต้องแย่งกันด้วย
ไม่ได้แย่งกันนะครับเราเปล่าไม่แย่งกันเลยครับเราสองคนเนี่ยกะว่าจะเดินไปคืนตำรวจด้วยกันนะครับใช่ไหมเนาะ
มานี่มานี่เอามานี่ อะไรกันนะขนาดแค่กระเป๋าใบเดียวแย่งกันทำไม
ตำรวจ
เอาไปสิคุณจะไปไหนก็ไปเดี๋ยวผมคืนให้ผมเป็นทนาย
ผมไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ
หรือจะให้มี
เออเออสวัสดีครับพี่ทนายความครับ
เอา ไม่สองคนนี้ยังไง สบายแล้ว <laughs> อุ้ยสบายทั้งเดือน
พี่คะพี่คะช่วยไปยกของหน่อยได้ไหมคะพอดีว่ากล่องมันหนักมากเลยอะค่ะนะคะ
เออจะดีเหรอฮะ
ค่ะ
เอ้ยอืม
ช่วยหน่อยนะคะ
ได้เลยครับได้ได้ทั้งเงินได้ทั้งของ
อ่า ทำไมทำกับพี่แบบนี้
กระเป๋าตังค์เนี่ยฉันเห็นก่อนเด็กสองคนนั้นสิ แต่วิ่งมาไม่ทัน โห เงินเยอะซะด้วย เอานี่ไปก่อนแล้วกัน
อยู่ไหนวะเนี่ย เอา เอา หนูนี่เร็ว หนูเห็นกระเป๋าสตางค์ตกแถวนี้ไหม
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นเหรอ โอ้ย ไม่เป็นไรขอบคุณนะ ต่อ ไปตกไว้ไหนนะ ต้องเอาไปจ่ายค่าเทอมด้วย แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายเนี่ย โอ้ย
โอ้พี่กอฟครับ
ครับ
การที่เราเนี่ยเจอกระเป๋าตังค์ตกแล้วไปเก็บมาเนี่ยมันผิดศีลด้วยเหรอพี่ก๊อฟ
พี่ปาล์มครับกระเป๋าตังค์เนี่ยใครมันไปโยนแจกครับมันก็ต้องมีเจ้าของถูกไหม
อ้าวก็ใช่ไงเขาทำตกไง
ก็เขาทำตกมันก็ต้องมีเจ้าของครับเขาไม่ได้อยากตั้งใจที่จะให้มันตกครับมีเจ้าของปุ๊บบัตรเบิดประชาชนอะไรเนี่ยเขาก็อยู่ในนั้นครับเขาต้องอยากได้คืนครับ
เออ อืม อืม อืม
แล้วเนี่ยการที่คนเราเก็บไปนะครับมันก็ต้องอยู่กับว่าใครเนี่ยเป็นคนเก็บครับ
ครับ
มันจะมีอยู่สามประเภทครับน้องๆก็คือหนึ่ง
ครับผม
เก็บเนี่ยเก็บได้แล้วคืนครับ
อืม
สอง เก็บได้ แต่ว่าเอาตังไปครับแต่กระเป๋าเนี่ยคืน
อืม อืม
และสามครับ ไม่คืนทั้งเงินไม่คืนทั้งกระเป๋า
อืม
เก็บเอาไปเลยทำมึนๆเนียนๆไปอย่างนี้ก็มีครับพี่บาม
และแบบไหนมันผิดศีลไม่ผิดศีลแบบไหนมันบาปมากบาปน้อยกว่ากันล่ะพี่ก๊อฟ
อืมก็ต้องไปฟังพระอาจารย์เฉลยครับ
โอเคครับพี่บางไม่กล้าฟันธงนะเพราะอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราให้พระอาจารย์เนี่ยมาอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยอันไหนผิดอันไหนไม่ผิดครับไปรับฟังเลยครับ
ไปฟังครับ
เจริญพรวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องของ เวลาที่เก็บกระเป๋าตังค์ได้เนี่ยแล้วนำมาเป็นของตัวเองเนี่ยผิดศีลหรือไม่ ใครๆก็รู้ว่าการที่เก็บกระเป๋าตังค์ได้เนี่ยแล้วนำไปคืนเจ้าของเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าพอเวลาเจอกระเป๋าตังค์เข้าจริงๆเนี่ย จะมีสักกี่คนที่เอาไปคืนเจ้าของบ้าง เรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคนที่นำไปคืนเจ้าของเนี่ยมีน้อยกว่าคนที่ไม่คืนเจ้าของนะ ซึ่งแต่ละคนอาจจะมีเหตุผลแตกต่างกันไป แต่จะมีใครบ้างที่คิดว่าการกระทำเนี้ยผิดศีลหรือไม่ สำหรับกรณีนี้นะเดี๋ยวเราค่อยๆมาพิจารณากันไป คือเรื่องของศีลข้อที่สองเนี่ยอทินนาทานาเวรมณีหมายถึงการงดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ซึ่งศีลข้อที่สองเองเนี่ยก็จะมีองค์แห่งศีลอยู่ห้าประการด้วยกันคือ หนึ่ง สิ่งของนั้นเจ้าของหวงแหน สอง รู้ว่าสิ่งของนั้นเจ้าของหวงแหน สาม มีเจตนาหรือมีความตั้งใจที่จะลักสิ่งของนั้น สี่ มีความพยายามที่จะลักสิ่งของนั้น และสุดท้ายก็คือได้สิ่งของนั้นมาด้วยความพยายาม เมื่อเรานำมาพิจารณาเรื่ององค์แห่งศีลข้อที่หนึ่งเนี่ย คือสิ่งของนั้นเจ้าของหวงแหน ถ้าหากนำมาเปรียบเทียบกับกฎหมายทั้งโลกเนี่ย คือเขาก็ว่าเอาไว้ว่า เจ้าของเนี่ยจะมีสิทธิ์ในการครอบครองหรือว่าทำอะไรกับสิ่งนั้นก็ได้ และสิทธิ์ในการครอบครองเนี้ยก็จะมีอยู่ตราบเท่าที่เจ้าของยังไม่ตาย หรือว่ายังไม่ได้ยินยอมยกให้ใคร ดังนั้นเนี่ยถ้าหากใคร ไปเอาสิทธิ์ตรงเนี้ย มาเป็นของตัวเองโดยที่เจ้าของเองยังไม่ได้อนุญาต ก็ถือได้ว่าเข้าข่ายของการลักขโมย และถ้าหากเรานำมาวิเคราะห์ถึงประเด็นละครในวันนี้เนี่ย ที่มีการนำเอากระเป๋าสตางค์ที่คนอื่นทำตกเอาไว้มาเป็นของตัวเราเองเนี่ย เราเองก็อาจจะคิดว่าเราพบ กระเป๋าตังค์โดยบังเอิญไม่ได้ไปขโมยของใครมาเนี่ย ก็ไม่น่าจะผิดศีลอะไรนะ แต่หลวงพี่อยากจะให้พวกเราเนี่ยพิจารณากันดูให้ดี เพราะว่าคำว่าอทินนาทานเนี่ยแปลว่าการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ด้วยประการใดๆก็ตามเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยถ้าหากเรานำมาเป็นของตัวเราเองก็จะผิดศีลข้อที่สองในทันที ถ้าหากจะอธิบายให้ละเอียดลงไปเนี่ยเราก็ต้องมาพิจารณาเรื่ององค์แห่งศีลกัน อย่างกระเป๋าตังค์ที่คนอื่นทำตกเอาไว้เนี่ยเจ้าของเองก็ยังมีสิทธิ์ในการครอบครองและก็ยังไม่ได้ยินยอมยกให้ใคร หรือพูดง่ายๆว่าเจ้าของเองก็ยังหวงแหน และถ้าหากเรามาพิจารณาเรื่ององค์แห่งศีลข้อถัดมาเนี่ย เราเองรู้ไหมว่าเจ้าของเองก็หวงแหนในกระเป๋าตังค์นั้น ตัวเราเองก็รู้ทั้งรู้รู้อยู่แก่ใจว่าเจ้าของก็หวงแหนเพราะถ้าหากตัวเราเองเนี่ยทำกระเป๋าตังค์ตก เราเองก็อยากได้คืนเป็นธรรมดา และเมื่อนำมาพิจารณาเรื่ององค์แห่งศีลข้อที่สามเนี่ย เรามีความตั้งใจไหมที่จะลักสิ่งของนั้นมาเป็นของตัวเราเองเนี่ย ก็ต้องมาถามใจเรานะว่าเวลาเราเก็บกระเป๋าตังค์ได้แล้วเนี่ยเราอยากที่จะนำไปคืนเจ้าของหรือเปล่าหรืออยากที่จะนำมาเป็นของตัวเราเอง ถ้าหากเราอยากที่จะนำมาเป็นของตัวเราเองเนี่ยก็จะเข้าข่ายของการลักขโมยซึ่งก็จะผิดองค์แห่งศีลไปสามข้อแล้วนะ และเดี๋ยวเราลองมาพิจารณาข้อต่อมากันดู คือเมื่อ เราเองเนี่ยอยากได้สิ่งของนั้นมาเป็นของตัวเราเองแล้วเนี่ย เรามีความพยายามไหมที่จะขโมยสิ่งของนั้นมาเป็นของเรา คืออย่างเช่นถ้าหากเราเดินเดินไปอยู่เนี่ยเห็นกระเป๋าตังของคนข้างหน้าทำตกปุ๊บแล้วเรารีบวิ่งปี่เข้าไปเพื่อจะนำกระเป๋าตังนั้นมาเป็นของตัวเราเองเนี่ย เพราะใจลึกๆเองก็กลัวว่าถ้าเจ้าของรู้ตัวเนี่ยจะรีบกลับมาเอากระเป๋าตังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นเช่นนี้นะเราก็ผิดองค์แห่งศีลข้อที่สี่ไปเรียบร้อยแล้ว และสุดท้ายเมื่อเราได้กระเป๋าตังนั้นเนี่ยมาเป็นของตัวเรากระบวนการทั้งห้าข้อเนี่ยก็ครบองค์ประกอบทันทีศีลข้อที่สองของเราก็จะขาดลงนั่นเอง อีกประการหนึ่งนะเมื่อเราเก็บกระเป๋าตังค์ได้เนี่ย ในกระเป๋าตังค์เนี่ยโดยส่วนใหญ่จะมีสิ่งที่แสดงความเป็นเจ้าของอยู่อย่างเช่นบัตรประจำตัวประชาชนใบขับขี่เป็นต้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นการยากเลยถ้าหากเราจะนำไปคืนเจ้าของแต่ถ้าหากเราทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และนำกระเป๋าตังค์นั้นมาเป็นของตัวเราเนี่ย สิ่งข้อที่สองของเราก็จะขาดลงทันทีนะ และอีกกรณีหนึ่งล่ะถ้าหากเราพบสิ่งของที่ตัวเราเองก็ไม่รู้จะไปคืนเจ้าของอย่างไรเนี่ย ยกตัวอย่างนะอย่างเช่นเด็กนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยพบเงินหรือพบของของคนอื่นเนี่ยที่ทำหล่นเอาไว้แต่ก็ไม่รู้เป็นของใครและก็ไม่รู้จะไปคืนใครดีเนี่ย ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะหลวงพี่ว่าให้นำเงินหรือสิ่งของนั้นเนี่ยไปให้คุณครูเพื่อประกาศหาเจ้าของและก็ให้เจ้าของเองเนี่ยมาแสดงความเป็นเจ้าของในสิ่งของนั้น อย่างนี้จะดีที่สุดเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยจะได้ไม่เข้าข่ายของการลักขโมยด้วย ท้ายที่สุดนี้นะหลวงพี่เองเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกๆคนเลยเนี่ยให้ตั้งใจรักษาศีลกันให้บริสุทธิ์บริบูรณ์เพราะว่าถ้าหากเรารักษาศีลได้บริสุทธิ์บริบูรณ์เนี่ย เราเองก็ขึ้นชื่อว่าไม่ทำความเดือดร้อนให้กับทั้งตัวเราเองและผู้อื่น แล้วเราเองก็จะมีใจใสสะอาดบริสุทธิ์กันทุกๆคนเลยนะ ขอเจริญพร
ママちょっとチケット取ってくるからちょっと待ってて。うん。お利口さんに待っててね。うん。ちょっと待っててね。
ここまで来てるみたいだから待ってて、キラここで。
並んでて乗れるように。立って待ってて。
なんで待って。ちょっと行ってくるね。うん。
お財布落ちてる。あの落としました。落としました。
ありがとう。
これ何？
あー、ごめん、落ちてた。ごめんね、ありがとう。
あ、ありがとう。
お財布落ちてる。
あー、本当だ。ありがとう。気づかなかった。ありがとうね。
すいません。
あー、
落ちました。
ありがとう。ごめんね。
あ、落ちたですよ。落ちていましたよ。落としたよ。落としましたよ。
ごめん、ありがとう。気づかなかった。ありがとうね。
落としました。
ありがとう。偉いね。
หลังจากที่เราได้ดูละครของเราเสร็จเนาะแล้วหลวงพี่เนี่ยได้อธิบายเราเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่เราขอสรุปอันนี้ง่ายๆดีกว่าครับว่าถ้าเกิดสมมติเราเจอกระเป๋าตังค์ตกเนี่ยให้เราเก็บ
ครับ
ให้เราเอาไปคืนเจ้าของนะครับถ้าเกิดเราเก็บไว้กับตัวเองเนี่ยถือว่าผิดศีลนะพี่ก๊อฟแต่ว่าถ้าเราเจอเงินเนี่ยอย่างเช่นสมมติเจอห้าบาทสิบบาทตกอยู่เนี่ยเราสามารถเก็บและไม่ต้องคืนเจ้าของก็ได้เพราะว่าเงินเงินนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ โอ้โคตรโชคดีอ่ะ เด็กๆพี่ก็เพิ่งเก็บบ่อย
พี่ปาล์มอ่ะสมมติแม่พี่ปาล์มวางเงินอยู่เงี้ยพี่ปาล์มกวาดตกพื้นหมดอ่ะ
<laughs> อันเนี้ยผิดศีลโอ้พี่ปาล์มครับ เรื่องราวของเราเนี่ยครับ ถึงแม้ว่าจะซับซ้อนซ่อนเงื่อน
ครับ
ขนาดไหนครับ เราก็มาตีแผ่ให้น้องๆได้ชมกันครับ แต่ว่าเรื่องราวทุกเรื่องที่เราเอามาเสนอให้น้องๆดูเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของเราทางนั้นครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่แบมก็ขอเชิญชวนน้องๆทางบ้านนะครับว่าให้เราเนี่ยตั้งใจรักษาศีลเท่านั้นยังไม่พอนะครับเราต้องทำทานและก็เจริญภาวนาด้วยครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยให้เราเข้าวัดใกล้บ้านนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นเนื้อนาบุญให้กับตัวเราเองได้ครับ
ถูกต้องครับแล้วพี่ก๊อฟครับก็อยากจะเชิญชวนน้องๆครับให้มาร่วมกันรักษาศีลกันครับชวนคุณพ่อคุณแม่มาตั้งใจในการรักษาศีลกันครับเพื่อว่าจะได้ไม่มีวิบากกรรมไม่มีบาปติดตัวเราไปครับ
ครับ ใช่ครับใครก็ตามนะครับที่ติดตามชมรายการของเราเนี่ยเป็นประจำนะครับพี่บางมั่นใจว่าน้องๆเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์แยกแยะได้ว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดศีลหรือไม่ผิดศีลได้อย่างลึกซึ้งและแน่นอนครับ
ซึ่งก็จะทำให้เรานะครับระมัดระวังในการรักษาศีลทั้งห้าข้อครับไม่ทำให้ศีลขาดศีลพร่องหรือว่าศีลด่างเป็นอันขาดครับและพี่ก๊อฟนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับน้องๆคุณพ่อคุณแม่นะครับมาร่วมกันครับมาร่วมกันในการรักษาศีลห้าเป็นปกติครับ
และน้องๆที่รักษาศีลได้อย่างดีแล้วนะครับน้องๆจะต้อง ทำทานแล้วก็เจริญภาวนาด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้จิตใจเราผ่องใสและเราเนี่ยก็จะมีแต่ความสุขความเจริญและที่สำคัญครับบุญเหล่านี้เนี่ยจะติดตัวตามเราไปข้ามภพข้ามชาติครับ
และเรานะครับเราก็จะมาคุยกันในสัปดาห์หน้าครับเกี่ยวกับหัวข้อและประเด็นอื่นๆที่สำคัญแต่ว่าเราเนี่ยยังอยู่ในศีลข้อที่สองอยู่นะครับ
ครับ อืมนั่นแหละครับครับ
คือการลักทรัพย์ครับ
อืมและวันนี้นะครับเวลาของเราก็หมดลงแล้วครับพี่ก๊อฟพบกับพวกเราได้ใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
โอ้โห
บ๊ายบาย
ที่ตรงนี้นั้นมีความรัก ที่ตรงนี้มีความผูกพัน เหมือนกลางวันที่มีตะวันทอแสงตลอดไป ที่ตรงนี้นั้นมีความรัก ที่ตรงนี้มีความผูกพัน เหมือนทุกวัน ใจส่งถึงกันตลอดไป